ค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะชวนมาทำ ลูกบอลหลากสีแบบที่3นะคะ ก็จะสลับกันแบบนี้นะ น่ารักนะคะ น่ารักสวยงาม เราไปต่อยอดทำอย่างอื่นได้เนาะ นี่ อุปกรณ์ก็จะมีนะคะ มีกรรไกรนะ กรรไกร แล้วก็ เหรียญ กระพวน ริบบิ้น นี้เราจะใช้สีครีมกับสีม่วงนะคะ ค่ะ เริ่มกันเลยนะ ตัดริบบิ้นนะคะ ความยาว 22 นิ้ว สีละ2เส้นนะคะ ก็นี่ สีละ2เส้น เห็นไหม 22 นิ้ว สีละ2เส้นนะคะ แล้วเราก็ มาสานขัดกันค่ะ ก็คือ หยิบขึ้นมา ขัดด้วย สีนี้นะคะ แล้วเราก็ขัดด้วยสีนี้นะ ขัดด้วยสีนี้ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะสานขัด8ค่ะ หมุนดีกว่าเนาะ เอาแบบ ถนัดถนัดเลย คือเราหมุนเลย ตามที่เราทำอยู่ทุกวันเลยนะคะ นี่ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ แล้วก็ จับขึ้น 4เหมือนเดิมนะคะ 4แล้วก็เอาลง ขึ้น ลง ขึ้น ลงนะคะ ขึ้น ลง ขึ้นมา4แล้วก็ลง ทำเหมือนแบบแรกนะคะ แล้วก็สานข้าม3ค่ะ นี่นะคะ ข้าม3 3 3 3นะคะ ดึงให้กระชับค่ะ แล้วก็สอดเก็บนะคะ สอดเก็บเหมือนเดิม เหมือนแบบแรกที่เราทำนะคะ แล้วก็สอดเก็บค่ะ ลอด3เหมือนเดิมนะคะ นี่เห็นไหม มาทะลุตรงนี้นะคะ 3 เส้น นี่ ง่ายประหยัดสวยงามนะคะ เราก็ เราอยากได้สีอะไรกับอะไรหรือว่าเป็นลาย ก็เพิ่มมูลค่าได้นะคะ ทำให้สวยขึ้นเนาะ นี่เลยค่ะ ทำให้สวยขึ้นได้นะคะ ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ